โยมทั้ง หกท่านได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้คือคุณโยมธงชัยซื่อสัตย์บุญ นางสาวพัชรพัชนุช ซื่อสัตย์บุญและก็นายสมบัติ ปีดาสันนายพันนิพานางพันนิพาปีดาสัน นางสาวสุทธินี ปีดาสัน นางนรุณีชาติอิสรานุวัฒน์ได้มาทำบุญวันนี้อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษา คุณโยมธงชัยซื่อสัตย์บุญคุณนางสาวพัชนุชซื่อสัตย์บุญและก็นายสมบัติปีดาสันนางพันนิพา ปีดาสันและก็นางสาวสุทธินีปีดาสันและก็ นางนรุณีชาติอิสรานุวัฒน์ทั้งหกท่านขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคุ้มครองขอมีพระบารมีแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยบารมีเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขภาละทุกทิพาราตรีการทุกเมื่อเธอเพื่อเป็นพลังบุญ
เชิญนั่งรอก่อนครับผม
โอกาสต่อไปที่คุณโยมมาทำบุญตักบาตรวันนี้ ก็ขอให้เป็นอาหารทิพย์เป็นอาหารทิพย์ส่งถึงดวงวิญญาณญาติญาติตามรายชื่อดังต่อไปนี้อาขง คุณ คุณ จุงเหี่ยแซ่โคนายคุณ ยายบุญแซ่โค นายถาวรชาติอิสรานุวัฒน์แล้วก็เด็กชายนำโชคชาติอิสรานุวัฒน์แล้วก็ นางนิตยาตรีโรจน์พรอานิสงส์ทุกสิ่งอย่างขอไปถึงดวงวิญญาณทั้งห้าท่านนะได้รับอานิสงส์แล้วไปสถิตอยู่ในภพที่ภพที่สาธุสาธุต่อไปคณะสงฆ์จะได้ บังสกุลนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะ อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายตัมมิโน อุปจิตวานิรุจันเตเตสังอุปสโมสุโค อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายตัมมิโน อุปจิตวานิรุจันเตเตสังอุปสโมสุโคสาธุสาธุ กรวดน้ำรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุรินติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนโตสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโอวิวัช
ชันโตสัมภโลโค วินาศตุมาเต
ภวะ
วันดารายโยสุขีที
คายุโกภวะ
ภิวันธนาสีเลียสเนจังโอตังปจา
ยิโน
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุสาธุ